สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อีแม่เปิ้นจะส้าผักม่วงใส่ปลากระป๋องวะเจ้านี่กำลังตำพริกอยู่เลย ในเครื่องนี่ก็จะมีพริกหอมขาวหอมแดงเกลือกะปิเจ้านี่นะตำเข้ากันไปเลยนี่นะ นี่เจ้า วันนี้อีแม่เปิ้นได้ยอดผักม่วงมา ยอดผักม่วงหรือว่ายอดอ่อนของต้นมะม่วงนี่นะเจ้า มันใจยอดอ่อนของต้นมะม่วงอะหยังก็ได้กันแม่ ได้ทุกอย่างก็
ได้หมดอะ
ได้หมดอ่ะ
แต่มันจะลำหรือบ่ลำ
อ๋อ แต่ว่ามันจะลำหรือบ่ลำแล้วแต่ต้นมะม่วงของกันนะเจ้า
อืม
อันนี้เป็นยอดมะม่วงงาเจ้าแม่นก็แม่เนาะ
แม่น
อันนี้เป็นยอดมะม่วงงาซึ่งเราปลูกไว้ที่แจงบ้านท่านเจ้า เราจะเอามายำเนาะ วันนี้อีแม่เปิ้นจะยะส้าสูงเจ้าส้ามะม่วงใส่ปลากระป๋องเนาะ เราได้ยอดมะม่วงมาแล้วเราก็จะเอามาใส่นะเจ้านี่ ใส่เอาแต่ใบมันเนาะเนี่ยใบและยอดอ่อนๆมันนี่นะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เจ้า นี่เจ้าหลังจากเราใส่ใบม่วงมาแล้วเนาะเราก็ไปล้างทำความสะอาด แล้วก็เอามาซอยให้มันยิบๆย่อยๆอีนะเจ้านี่เปิ้นจะซอยอย่างเงี้ยเจ้า ซอยน้อยๆยิบๆยิบๆแบบ ให้มันแหลวเลยอีนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปโซะกับเครื่องพริกที่เราตำตะกี้เนาะกับปลากระป๋องเจ้านี่ วันนี้อีแม่เปิ้นจะลองทำสูตรแบบว่าเฮาบ่บีบน้ำขว้างนะเจ้าวันนี้เนาะเราจะแบบกินแบบนี้เลย เพราะว่าบางตีก็บ่บีบนะเจ้า แต่กูเตยอีแม่เปิ้นจะบีบเนาะ แต่วันนี้เราอยากกินแบบให้มันมีรสเปรี้ยวรสฝาดหน่อยเราก็จะบ่บีบน้ำขว้างนะเจ้านี่เราก็จะซอยอย่างเงี้ยแล้วก็โซะเลย นี่เจ้าหลังจากเราซอยเรียบร้อยละเราก็เอามาใส่ในกระมังนี่เลยนี่ นี่เจ้าน้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาหอมขาวตุบลงมาเจียวก่อนเจ้า เสร็จแล้วเราก็ตักพริกที่ตำมาลงผัดน้ำมันเลยเจ้านี่ นี่ วันนี้ทีเด็ดปลากระป๋องเจ้านี่นะดู อือหือ เสร็จแล้วก็เทปลากระป๋องลงมาเลยเจ้า โอ้โห นี่เจ้า เสร็จแล้วเราก็อันเจียวปลากระป๋องเนาะให้เข้ากันเลย เจียวปลากระป๋องหรือว่าผัดปลากระป๋องกับพริกนะเจ้านี่นะ เทน้ำล้างครกลงมาเลยเจ้า นี่เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟไว้เจ้า เดี๋ยวรอพักให้ปลามันเย็นก่อนเนาะ นี่เจ้า เราก็เอาปลากระป๋องที่เราผัดนี่ เอามาลงในกะละมังนี่เลยเจ้า เอามาลงในกะละมังที่มันมียอดผักม่วงนี่เนาะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงซอยลงมาเจ้า ตามด้วยแป้งหวานเจ้า เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยเจ้า ผสมให้เข้ากันเลย วันนี้ส้าสูงใส่ปลากระป๋องลำๆเจ้า นี่ หอมเนาะ มีความหอม นี่เจ้า เดี๋ยวชิมห่อก่อน มีความหอมปลากระป๋องผัด เห็นไหม
มันก็บ่พลาดแล้วเหรอ
อืม อืม
มันก็แล้วนะ
อืม <laughs> เนาะ
อืมแล้วนะ
ลำนั่นน่ะ ส้าสูงใส่ปลากระป๋องลำๆเจ้า นี่ เหมาะลำว่ะ มันหอมดีเนาะ
มันก็บ่ถึงกับพลาดเนาะ
อืม มันก็บ่ถึงกับฝาดดอก เพราะว่ากูเตยอีแม่เปิ้นจะบีบน้ำฝาดออกเจ้า แต่วันนี้บ่บีบเจ้า ลองดูเนาะ
มีรถคนรถใส่ไปเลยอย่างเหรอ
ลำ เรียบร้อยแล้วเจ้า ตักใส่จานเลยนี่ วันนี้เราจะกินข้าวกับส้าผักม่วงใส่ปลากระป๋องลำๆเจ้า เปิ้นๆลองเอาสูตรนี้ไปทำกันได้เน้อ เหมาะอยู่นะ เมื่อกี้น้ำอ้อยลักชิมละ ลำดีเจ้า ดอก
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
ส้มๆไปเลย
<laughs> ดอก ใส่ส้มๆจานไปเลย หมดเลย เหมาะอร่อยเหาะเจ้านี่ มาเจ้า มาเจ้า เรียบร้อยละ ส้าสูงใส่ปลากระป๋องลำๆเจ้า ตะกี้น้ำอ้อยก็ชิมพอแล้วเนาะ ลำแต่สูตรนี่นะ เปื่อนๆลองเอาไปทำดูได้เน้อ ทำบ่ยากเลยเจ้า ง่ายๆเลย